สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเว็บเคมนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตการถอนด้วยนะว่าเว็บนี้ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็กดคำว่า get start ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ชื่อนะครับอีเมลนะครับแนะนำเป็น Gmail หรือว่า Gmail ที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay ก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับใส่ password ให้เรียบร้อย กด I agree นะครับแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้แล้วก็กด sign up ได้เลยใครที่ล็อกอินแล้วนะครับก็สามารถเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับใครที่ไม่มีอีเมลเข้าใน Gmail นะครับก็สามารถมากด Resend ตรงนี้รอบหนึ่งได้นะเพราะว่าการถอนเข้าในแต่ละครั้งนะครับผมเพื่อนๆต้องครั้งแรกที่สมัครต้องยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่ยืนยันเราจะไม่สามารถถอนได้นั่นเองนะครับ โอเค พอเพื่อนเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับมันก็จะมี หน้าตาของเหรียญค่อนข้างเยอะเลยนะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ก็มีประมาณ40กว่าเหรียญนะครับมีทั้งชิบะมีโซลาน่านะครับแล้วก็มีคอสมอส แฟนทอมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีดอทคอยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เคลมเตรียมไว้เพื่อที่จะถอนให้เพื่อนๆดูวันนี้นี่เองนะครับดอทคอยโอเคเดี๋ยวผมจะลอง test ถอนให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะให้เพื่อนๆไปที่คำว่า withdraw นะครับ withdraw ตรงนี้ แล้วก็วิธีการถอนนะครับผมให้เพื่อนไปที่คำว่า setting ก่อน อันดับแรก setting ตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีคำว่า Faucetpay setting นะครับแล้วก็ใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay เข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าจะถอนเข้า direct withdraw ตรงนี้ก็คือจะเป็นการถอนเข้าสู่กระเป๋านอกนะครับแต่มันจะใช้ค่าธรรมเนียมค่อนข้างอาจจะมีค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงเนาะนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเป็น Faucetpay นี่ค่าธรรมเนียมศูนย์นะครับไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย โอเคก็พอ add เสร็จแล้วให้เพื่อนกดคำว่า withdraw เหมือนเดิมแล้วก็ไปเลือกถอนกับเหรียญที่เพื่อนต้องการถอนนะอย่างเช่นผมจะถอนตัวของDogecoin ตรงนี้ ก็กด withdraw นะครับ โอเคทีนี้ ให้เพื่อนมาดูค่าธรรมเนียมนะครับ ขั้นต่ำนะครับก็คือเคลมครั้งเดียวเราถอนได้เลยขั้นต่ำก็คือ1ซาโตชินะครับแล้วก็สำคัญเลยก็คือตรงนี้ Faucetpay ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับแต่ถ้าเป็นกระเป๋านอกจะมีค่าธรรมเนียม1ดอลนะครับแล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่3ดอลนั่นเอง ก็ ค่อนข้างนานเลยนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคทีนี้เราก็กดตรงนี้นะครับเป็นกระเป๋า Faucetpay ครับพอเรากด Faucetpay ปุ๊บมันจะเด้งอีเมลตรงนี้ให้มาให้เรานะเพราะว่าเราตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กด Max ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะถอนหมดเลย โอเคเรียบร้อยทีนี้ ผมจะถอนประมาณ 31.42 นะครับให้เพื่อนๆกดคำว่า withdraw เดี๋ยวให้เราไปเช็คในกระเป๋า Faucetpay ของเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า Faucetpay นะครับถ้าใครที่ยังไม่มีก็สามารถสมัครทิ้งไว้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้สำคัญมากๆเลย เว็บเคลมส่วนใหญ่นะครับเกือบ 100% นะครับเชื่อมโยงกับกระเป๋า Faucetpay ทั้งหมดเลยนะครับผมใครที่เป็นสายเคลมก็ ต้องมีตัวนี้ไว้นะครับโอเคเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีคำว่า Auto Faucet ก็คือจะเป็นชื่อของเว็บไซต์นั่นเองแล้วก็ผมถอนเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 31.42 นะครับก็เข้าทั้งหมดเลยไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่เก่าแต่เก่านะครับผมก็คือเข้าทันที 100% เลยนะครับเป็นเว็บที่ค่อนข้างดีสำหรับผมนะเป็นเว็บค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูวิธีการเคลมนะครับว่าเคลมกันยังไง ก็ไปที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวของ Free Token ตรงนี้นะครับไปดูในส่วนของ2ตัวนี้ที่ผม จะทำบ่อยที่สุดนะครับ โอเคไปดูที่ short link เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวหนึ่งนะครับ เหรียญที่เราต้องการเหรียญที่เราจะต้องมีก็คือตัวนี้ Faucet Token Faucet Token ตรงนี้นะครับผมก็ต้องเอาตัวนี้ไปแลกเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับผมไม่ใช่ว่าเราได้ตัวนี้แล้วเราไปถอนเลยนะครับไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการทำ short link ให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวของ ตัวนี้ ตัว E OUO นะครับ OUO กด Visit เลย แล้วก็กด I'm a human นะครับ แล้วก็กดคำว่า get link เรียบร้อยแล้วพอสมมุติว่าเข้ามาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เหรียญเข้ามา40แล้วก็ได้50 level point นะครับผมตัวนี้ยิ่ง level สูงยิ่ง เคลมได้สูงนะครับผมโอเคทีนี้เรามีเหรียญตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้เพื่อนๆ ไปดูในส่วนของ Faucet ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้เป็น Manual Claim นะครับเพราะว่าถอน มันจะแลกเปลี่ยนทันทีเลยนะครับผม โอเคตอนนี้เรามีอยู่ที่767ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนกดคริปโตที่เราอยากจะถอนนะครับอย่างเช่นผมอยาก ได้ TRX ผมอยากได้ TRX กด Max เลยนะครับให้หมดเลยเราจะได้ TRX อยู่ที่ประมาณ 0.074 นะครับแล้วเราก็จะได้โบนัสอีกนะครับ 0.0028 TRX นะครับหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนกด Recapture 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จักรยานยนต์นะครับเคมกดให้หมดนะครับกดครอบให้หมดเลย โอเคพอแลกเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะโอนเป็น TRX ให้เรานะครับเข้าสู่กระเป๋า balance ของเรานะครับ วิธีการเช็คก็คือให้เพื่อนไปที่ dashboard แล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ นี่ มันก็จะอยู่ในกระเป๋าตรงนี้ของเรานะครับ ผมเราก็จะสามารถถอนได้นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้มาดูการถอนอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างเช่น TRX ที่ผมแลกเมื่อกี้นี้ ผมกดถอนนะครับ แล้วก็ไปที่ Faucetpay นะครับผม แล้วก็ไปที่ Max แล้วก็ไปที่ Recaptcha นะครับ กด Recaptcha แล้วก็ไปที่ไฟจราจร แล้วก็ไปที่คำว่า Withdraw นะครับ ปุ๊บ 0.7 นับ มันจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คในกระเป๋า Faucetpay กันนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ นี่ก็เข้าสู่กระเป๋าทันทีเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเคลมแล้วก็วิธีการถอนง่ายๆนะครับ ใครที่อยากได้เหรียญไวก็เว็บไซต์นี้ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมก็ไปดูที่ Referral ตรงนี้ ตรงนี้ Referral ตรงนี้นะครับ ผมก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับมี เพื่อนนะครับ หรือว่าสามารถเชิญเพื่อนได้ก็เอาลิงก์ตรงนี้ไปเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ 20% ของการเคลมของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปเล่นดูนะ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเคลมนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ